เดี๋ยวฉันจะซื้อให้หมดเลยล่ะ เดี๋ยวฉันโทรกลับนะ ร้านนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่เบื่อบ้างหรือไง ดูรองเท้าคู่นี้สิ ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับเครื่องประดับหรอกนะ ใช่แล้วล่ะ แจ็คเกอลีนเธอเก่งเรื่องการใช้เงินมากเลย ใครจะไปปฏิเสธน้ำหอมสุดหรูแบบนี้ได้แล้ว สวยมากเลยอะงั้นฉันเอาอันนี้ละกัน อลิส เธอชอบของแพงๆเหมือนกัน แต่เธอไม่เหมือนกับน้องสาวของเธอหรอกนะ เพราะว่าเธอรู้จักค่าของมันเป็นอย่างดี คนขายคะ ให้ผมช่วยอะไรดีครับ ฉันอยากได้เครื่องประดับทั้งหมดเลยค่ะ ได้เสมอเลยครับ ส้นสูงคู่นี้ต้องทำให้ฉันดูดีมากขึ้นแน่นอน อะไรกันเนี่ย เธอจะใช้เงินฉันไปอีกนานแค่ไหนกันนะ อยู่เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวฉันจะยึดบัตรทองคำของเธอไปเดี๋ยวนี้แหละ ห้ามช้อปปิ้งอีกแล้วนะ เข้าใจไหม งั้นผมก็ไม่ได้เป็นเซลแมนแห่งปีนะสิ นี่มันแย่จังเลยอะทำไมเธอขี้หวงขนาดนี้ล่ะ เธอจะเอาทั้งน้ำหอม ทั้งเสื้อผ้า พวกเราไม่มีที่เก็บของพวกนี้แล้วนะ ตั้งแต่เธอเป็นเด็กเนี่ย เธอก็ใช้เงินเยอะจนคุณพ่อคุณแม่หนีพวกเราไปแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะชอบเสียงของเงินปลิวว่อนนะ คริส ฉันว่าตรงนั้นยังเปื้อนอยู่เลยน่ะ เห็นแล้วใช่ไหม ผมเข้าใจแล้วครับคุณผู้หญิง ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจครอบครัวนี้ เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง ฉันว่านี่แหละเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับพวกเรา เธอจะได้โตสักที แล้วเธอจะได้เห็นว่าเงินเนี่ยมัน spoil เธอมากแค่ไหน นี่คือที่วางขาทองคำของฉันเอง ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะหนุ่มๆ นี่เหรอที่เธอเรียกว่าอันเล็กๆอ่ะ คริส รองเท้าฉันยังมีฝุ่นอยู่เลยอ่ะ เข้าใจแล้วครับ ผมเหนื่อยมากเลยอ่ะ พอได้แล้วแล้วจ้ะ ได้เลยครับคุณผู้หญิง ตอนนี้เลิกมาขอเงินฉันได้แล้วนะ จากนี้ไปเธอต้องหาเงินใช้ด้วยตัวของเธอเอง อะไรนะ เธอจริงจังหรือเปล่า ชุดจากดีไซเนอร์สุดโปรดของฉัน แต่อลิส นี่มันเป็นความผิดของฉันเองแหละ พี่จ๋าได้โปรด อย่าเลยนะ ขอโทษทีนะครับคุณผู้หญิง ผมคงต้องขอให้คุณออกไปก่อนแล้วล่ะครับ อ๋อ ครอบครัวนี้นี่นะ ฉันถูกพี่สาวสุดร่ำรวยฉันตัดหางปล่อยวัดซะแล้วล่ะ และนี่ก็คือเงินที่ฉันเหลืออยู่ ทำไงดีล่ะเนี่ย อ๋อ นึกออกแล้ว เดี๋ยวฉันจะแอบส่งข้อความไปบอกเธอว่าฉันเป็นโจร แล้วฉันก็ถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่ พวกเขาต้องการเงินหนึ่งแสนดอลลาร์เป็นค่าไถ่ <laughs> หืม มีข้อความมาเหรอ ฮะ โจรเรียกค่าไถ่งั้นสินะ อย่างที่ฉันคิดไว้เลย เออเดี๋ยวไปดูหน่อยสิว่าเธอโดนเรียกค่าไถ่จริงหรือเปล่าน้องสาว ในชีวิตนี้ฉันไม่เคยมีเงินเหลือแค่นี้มาก่อนเลยอะอลิสมาแล้ว เธอจะเห็นฉันไม่ได้เลย นี่เธอเข้าไปแอบในตู้เสื้อผ้าอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่มันไม่ใช่ตอนห้าขวบแล้วนะ แจ็คลิน นี่เธอคิดว่าฉันจะเชื่อเธอหรือไงเนี่ย ฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นมาก่อนเลยอะนี่มันน่าผิดหวังสุดๆ เธอนี่มันน่าขายหน้าสุดๆเลยนะ ฉันอยู่โดยไม่มีเงินไม่ได้หรอก ตอนนี้ฉันเหลือแค่นี้เอง ตอนนี้เธอคงไม่เหลืออะไรแล้วแล้วจ้ะ ออกไปหางานทำเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมเธอต้องทำแบบนี้กับฉันด้วยอะนี่มันโหดร้ายสุดๆเลย ดูเหมือนว่าการสอนบทเรียนให้แจ็คคลินมันจะเป็นเรื่องยากมากเลยล่ะ หมดแล้วเหรอเนี่ย แหม พวกเขาอยู่ไหนกันนะ ทุกคน ฉันอยากได้น้ำส้มเพิ่มหน่อยอะ คุณไม่ยอมจ่ายเงินเดือนให้พวกเรา งั้นพวกเราขอลาออกแล้วเหรอครับ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ อ๋อ นึกออกแล้ว อลิสมีตู้เซฟอยู่ในห้องของเธอด้วยนะ ถ้าพวกนายช่วยฉันขโมยมันมาได้ เดี๋ยวฉันจะแบ่งให้ห้าสิบห้าสิบเลย ได้เลย ฮะ พวกเราเอาด้วยก็ได้ แล้วจะเริ่มกันเมื่อไหร่เหรอ แล้วพี่สาวของฉัน เธอจะต้องเสียใจที่ไม่ยอมให้เงินฉันใช้ นี่คือแปลนบ้านของพวกเราเอง แล้วเป้าหมายของพวกเราก็อยู่ในห้องนี้แหละ คุณแจ็คลินครับ เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยล่ะ ของมีค่าในตู้เซฟพวกนั้นจะต้องเป็นของพวกเรา ตอนนี้เราไปคุยกันเรื่องทางหนีทีไล่กันก่อนดีกว่า งั้นพวกเรามาเริ่มปฏิบัติการยึดตู้เซฟกันเลย ไปเริ่มกันเลยนะทุกคน คุณแจ็คลินครับ ตามผมมาเลย ทุกคนจำไว้ ห้ามไม่ให้ใครได้ยินเลยนะ อุ๊ปส์ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ไม่มีใครตามมาใช่ไหม ไม่มี ทางสะดวกเลย เยี่ยมไปเลย อุ้ยตายแล้ว มาร์ค นายต้องล้อฉันเล่นแน่เลยอะดูเหมือนว่าฉันจะเล่นดีเกินไปอะถอยไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง เบาๆหน่อยนะครับ ฉันคงต้องใช้เข็มกลัดของฉันแล้วล่ะ นี่มันเป็นชิ้นสุดท้ายในชีวิตของฉันแล้ว อย่าทำให้ฉันผิดหวังเลยนะ เวลามันผ่านไปเร็วมากเลยอะเร็วๆหน่อยสิครับ ฉันเปิดมันได้แล้วล่ะ เยี่ยมเลย ไปต่อกันดีกว่า พวกเราใกล้ถึงแล้ว พวกเราเข้ามาได้แล้วล่ะ ไม่นะไม่ไม่ หยุดก่อน นี่มันยังไม่จบหรอก คุณหมายความว่าอะไรเหรอครับ อลิสไม่ยอมปล่อยตู้เซฟไว้ง่ายๆแบบนั้นแน่นอน นี่มันแป้งงั้นเหรอ แล้วแป้งจะช่วยพวกเราได้ยังไงล่ะครับ เดี๋ยวพวกนายจะได้เห็น นี่มันเลเซอร์นี่นา ใช่แล้วล่ะ แล้วพวกเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ เลิกคิดไปได้เลยนะ ไปกันเลยดีกว่า ไม่ต้องกลัวหรอก พวกเราทำได้อยู่แล้ว ระวังหน่อยนะ อยู่นี่เองเหรอที่รัก ใช่แล้วล่ะ ฉันรู้ password ของพี่สาวของฉันอยู่แล้ว <laughs> โอ้ไม่นะ โอ้โอ้ปิดเดี๋ยวนี้เลยเจ้าตัวน้อย หนีก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนสิ แล้วพวกนายจะไปไหนกัน มันจบแล้วอะคราวหลังฉันว่าฉันทำงานคนเดียวดีกว่า ดูเหมือนว่าอลิสเธอจะพร้อมกับสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้วล่ะ แผนของแจ็คกลีนเนี่ยล้มเหลวสุดๆ ฮึม นี่มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วนะ กล้าดียังไงแอบเข้ามาขโมยของในออฟฟิศของฉัน พอกันที ยินดีด้วยนะจ๊ะ ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย อะไรนะ ลิส ไม่นะ พวกเราเกือบทำได้แล้วเชียว มหาเศรษฐีเนี่ยฉลาดกว่าที่พวกเราคิดไว้นะ พวกเราต้องการแผนใหม่กันหน่อยแล้วล่ะ ฉันรู้แล้ว อลิสเนี่ยชอบทำการกุศลมาก พวกเราลองจัดการกุศลแล้วก็ให้เธอมาบริจาคเงินให้พวกเราหน่อยดีไหม ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลย งั้นเรามาทำการกุศลเพื่อสัตว์ตัวน้อยกันดีกว่าเนาะ มันต้อง work แน่ๆ เรือยอชนี่สวยมากเลย ว่าไงจ๊ะ ฉันกำลังช้อปปิ้งออนไลน์อยู่อะ เอ้าบัตรเชิญไปงานการกุศลงั้นเหรอ น่าสนใจมาก แผนในการขโมยเงินของอลิสครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะตื่นเต้นสุดๆ ปลอมตัวกันเนียนเหมือนกันนะเนี่ย พวกหนุ่มๆเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยล่ะ หรือว่าไม่กันนะ แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่นอน อลิส ฟอสเตอร์ไม่มีทางต้านทานเสน่ห์ของผมได้หรอก เธอต้องบริจาคหลายพันดอลลาร์เลยล่ะ เงินจะต้องเป็นของพวกเราแน่นอน ยินดีต้อนรับสู่งานการกุศลของพวกเรานะคะ อย่าขี้เหนียวไปเลยค่ะ เงินพวกนี้จะถูกนำไปช่วยสัตว์ตัวน้อยผู้น่าสงสารนะคะ ขอบคุณมากเลยครับ โอ้ ผมรักสัตว์มากเลยล่ะ ดูเหมือนว่าแผนของพวกเขาจะ work มากเลย แถมเวลาก็ผ่านไปเร็วมากเลยด้วย เงียบๆหน่อยนะ อลิสเธอมาแล้วล่ะหวัดดีจ้ะ ใช่ที่นี่หรือเปล่านะ ใช่ค่ะ ถูกแล้วค่ะ หวังว่าแค่หนึ่งล้านก็น่าจะพอนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ หืม ที่นี่ดูแปลกๆนะ ฉันอยากจะดูหน้าตาน้องๆสักหน่อยนะจ๊ะ ไม่นะคะ ไม่ไม่นั่นมันนกกระจอกเทศเหรอนะไกลเหรอ เออ พวกเธอไม่เคยเลี้ยงสัตว์อะไรกันเลยใช่ไหม คุณเข้าใจผิดแล้วหรือครับ นี่มันพวกนักต้มตุ๋นเช็คของฉัน เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าเธอก็น่าคุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ย แจ็คกลีนงั้นเหรอ นี่มันเป็นเหตุการณ์ที่โหดร้ายมากเลย เฮ้ย พวกเราไปกันก่อนดีกว่า เธอจะโกงเงินฉันไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย ยังไงเธอก็ทำไม่ได้หรอกนะ ทุกคน ฉันคงจะไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ แหม ฉันว่าเธอน่าจะได้สติสักทีนะ หวังว่ามันจะ work อยากรู้จังว่าปกติเขาไปหางานกันจากที่ไหนนะโอ้มีโฆษณาด้วยเหรอ ไหนลองดูหน่อยดีกว่า แหม ตัวเลขพวกนี้ก็ไม่ได้แย่หรอกนะ แต่พวกเราต้องการให้มันดีกว่านี้อีก เออ ขอโทษทีนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ นี่เธอถือแก้วน้ำยังไม่ได้เลยหรือไงเนี่ย ฉันขอไล่เธอออกไปเลย ออกไปจากร้านของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ทางเลือกแรกมันไม่ดีเลยอ่ะ ฉันคงต้องลองใหม่แล้วล่ะ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะเนี่ย ว่าจะต้องมาทำงานเป็นช่างประปาแบบเนี้ย ค่ะค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ คุณทำได้แล้วล่ะ น้ำไม่รั่วแล้ว แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีน้ำพุแล้วล่ะ แหม ดูเหมือนว่างานนี้จะไม่ค่อยเหมาะกับแจ็คลีนเท่าไหร่นะ โทษทีนะคะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวนี้เลย คราวนี้ฉันจะต้องโชคดีแน่นอน ตอนนี้ฉันก็ได้ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศสักที Troom Internet ยินดีให้บริการค่ะ เงินของฉัน ไม่นะ แบบนี้คงหาเงินไม่ได้หรอก งั้นฉันลองอีกรอบดีกว่า แหม ที่นี่มันก็ดูดีอยู่นะเนี่ย มาเริ่มงานกันเลยดีกว่าเนาะ ไปกันเลย โถ่เฮ้ยเร็วเข้า ทำไมมันยากขนาดนี้นะ ไม่ งานนี้ไม่ใช่ทางของฉันเลยอะ โอ้ โถเอ้ย ทำไมการทำงานเป็นนักกีฬา อีสปอร์ตมันเครียดขนาดนี้ ลองดูหน่อยก็ได้ เดี๋ยววันนี้ฉันจะมาสอนให้พวกคุณรู้จักการดูแลผิวพรรณของพวกคุณเองนะคะ คุณจะได้เรียนรู้มากมายเลยล่ะค่ะ เฮ้ย มีคนดูไม่กี่คนเองเหรอเนี่ย แหม นี่มันวันอะไรกันนะ โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะ ใช่ ฉันว่าฉันน่าจะทำได้นะ ดูเหมือนว่าแจ็คกลินเธอจะสิ้นหวัง จนเธอต้องเข้ามาเล่นเกมนี้แล้วล่ะ ฉันกำลังจับเวลาอยู่นะ โอ้ว้าว รูปเนี้ยก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่นา แต่ฉันคงต้องรีบหน่อยแล้วล่ะ นี่พวกเขาก็มาที่นี่เหมือนกันเหรอเนี่ย โอ้มาลึกก็กึยฉันน่าจะเป็นนักมายากลนะ นั่นมันแจ็คกลินนี่นะ หืม ไม่มีทาง ฉันไม่ยอมแพ้ให้กับเจ้าสองคนนั้นหรอก โอ้ เธอเร็วมากเลย เร็วเข้า ฉันไม่ยอมแพ้เธอหรอก มันไม่เห็นจะ work เลยอะ อีกแค่นี้เดียวเอง ใช่แล้วล่ะ <laughs> ฉันชนะแล้ว เงินจะต้องเป็นของฉัน ยาฮู เธอทำแบบนั้นได้ไงอะ ฉันว่าฉันก็ทำได้เร็วแล้วนะเนี่ย bye bye จ้าหนุ่มๆ คุณได้ผู้ชนะของ Squid Game แล้วล่ะ ใช่แล้ว ฉันกลับมารวยอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะชัยโย แหมแหม นี่คงจะเป็นผู้ชนะของเราสินะ อลิสงั้นเหรอ ยินดีด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เงินทั้งหมดเป็นของเธอแล้วละจ้ะแจ็คลิน ฉันคอยดูแลเธอมาตลอดเลยนะน้องสาว ฉันพยายามจะทำให้เธอได้เรียนรู้ถึงอาชีพต่างๆ อยากให้เธอหางานทำได้ แล้วก็สร้างอาชีพที่ประสบความสำเร็จให้เธอ เธอพยายามอย่างหนักและฉันก็เห็นแล้วล่ะ ฉันไม่ยอมปล่อยให้เธอเจอปัญหาอยู่แล้วแล้วนะ แต่ฉันก็อยากสอนบทเรียนให้เธอ ตอนนี้เธอน่าจะรู้จักค่าของเงินแล้วใช่ไหม ว้าว นี่มันไม่ได้เรื่องเลยอะ แล้วสุดท้ายเธอก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเธอสามารถหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ด้วยวิธีการที่สุจริต ใช่ไหมจ๊ะ จริงด้วย คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราและกดไลค์ให้กันด้วยนะ พวกเรารักคุณมากเลย บ๊ายบาย